สวัสดีฮะผู้ชมทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบสอง กันนะ ตอนนี้เราเข้าสู่วีคที่ ห้า กันแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาชมเกมนี้กันนะ เป็นบิ๊กแมตช์จริงๆฮะ เป็นการพบกันนะ ระหว่าง Tottenham Hotspur วันนี้เล่นที่บ้านนะ ต้อนรับ Manchester United เลยฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็น สอง ทีมแกร่งจาก Premier League อังกฤษนะ มาเจอกันนะใน PP Premier League สองพันยี่สิบสอง ของเราในวีคนี้นะ ก็เข้าสู่วีคที่ ห้า แล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยนะว่า สี่ วีคที่ผ่านมาก็เป็นยังไงกันบ้างนะ Tottenham Hotspur ผลงานดีกว่านะ อยู่อันดับ เจ็ด นะ ตอนนี้มีอยู่ เจ็ด คะแนนนะ ส่วนทางฝากฝั่ง Manchester United ทีมเยือนนะอยู่อันดับ สิบสี่ นะ ตอนนี้มีอยู่ สี่ คะแนนนะ ก็ไล่จี้ Spurs มาเพียง สาม แต้มนะก็เพิ่งจะแข่งไปเพียง สี่ วีคนะมีโอกาสที่จะไล่ตามกันทันได้ฮะก็ต้องมาเก็บแต้มกันได้ในเกมวันนี้นะ นี่ก็เป็นในส่วนของรายชื่อทางฝั่ง Spurs นะมีแฮร์รี่เคนและโซนมินนำทัพมาเลยนะ ทางฝั่งฝั่ง Manchester United นะก็มีคริสเตียโนโรนัลโดฮะพร้อมจะมาล่าตาข่ายนะ เดี๋ยวเรามาดู head to head ของคู่นี้กันสักหน่อยนะ เคยเจอกันมา สอง ซีซั่นที่แล้วนะ ในซีซั่น สองพันยี่สิบ นะ ก็เป็นแมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ แมตช์หนึ่งอะและก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ อีกแมตช์หนึ่งอะส่วนซีซั่นที่แล้วที่ผ่านมานะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เสมอกันแมตช์หนึ่งอะหนึ่งเท่าอะและแมตช์เป็นแมนยูชนะแมตช์หนึ่งอะหนึ่งศูนย์นะก็ดูจากสถิติแล้วก็ Spurs ยังไม่เคยชนะ Man United ได้เลยนะในการแข่งขัน PP Premier League ของเรานะ ก็ต้องมาติดตามกันในวันนี้ว่าจะทำได้หรือไม่ฮะ แล้วก็เกมเริ่มต้นไปแล้วฮะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน Spurs เคลียร์เริ่มต้นเปิดเกมกันไปก่อนแล้วนะ สกิปนะโยนไปที่เลกิลันถึงซนฮึงมิน เอ็นดอมเบเล่ไปที่ซน
Succeeded in keeping it in play.
ซนโยก ซนยังคงพาบอลมาแล้วให้ที่เคนนะตอนนี้ที่เคนย้อนมาที่สกิป
Harry Kane.
แฮร์รี่เคน เคนหาช่องแล้วให้เอ็นดอมเบเล่พิง เคนจะฝ่าไปแต่ติดบล็อกและเป็น Man United เอาบอลมาครอบครองกันบ้างฮะบรูโน่ให้คริสเตียโนโรนัลโดฮะจะคืนบรูโน่แต่ก็เสียบอลไปฮะเป็นบอลของ Spurs อีกครั้งฮะ
Harry Kane
เอาเอ็นดอมเบเล่ลุยลากกระชากมาเองฮอยเบียกยาวให้ลูคัสมูล่ามาแล้วทางมุมหมูจะหมุนลูกนี้สวย แต่ว่าลูกชอทำไม่ดี
He always
แต่ว่าลูกนี้
score.
โขกออกมาพ้นนะ Manchester United ฮะแล้วได้ต่อเนื่องฮะไปที่ ซี อาร์ เซเว่น โรนัลโดให้บรูโน่ เฟร็ด ไหลไปที่ป็อกบามาที่บรูโน่ โน่ไหลให้โรนัลโดเพื่อนร่วมชาติ ซานโชเก็บมา ซานโช หลังมาสวยให้เฟร็ดเอาลูกนี้บรูโน่จะยิงติดบล็อกอ๋อแต่ว่าเป็น Spurs ได้บอลมาเอาจะโต้กลับไปฮะลูคัสมูล่าไปที่เคน อันนี้เคนให้มูล่า มูล่าก็ช้าไปนะเสียบอลนะแล้วแมนยูจะได้โอกาส ฉกฉวย จาก จังหวะนี้หรือเปล่าบรูโน่ได้มาแล้วไปที่ โรโดตอกส้มสวยที่บรูโน่จะไปไงต่อฮะไปที่กรีนวูด มาที่เฟร็ด กรีนวูดพิงเอาลูกนี้ ชิงต่อกันสวยฮะบล็อกบ้าเอามาที่บรูโน่ในกรอบเขตโทษแล้ว โรโดชิงกับบรูโน่ บล็อกบาร์กับกรีนวูดเอาลูกนี้มาที่โรโดยิงนี่โอ้โหแต่ว่าติดเซฟฮะอ้าวได้ยิงกันก่อนแล้วทางฝั่งทีมเยือน Manchester United นะโดยเขาคนนี้คริสเตียโนโรนัลโดได้ง้างเท้ายิงแต่ว่า บอลไม่หนีห่างยอริสมากเท่าไหร่ฮะก็เลยเซฟไว้ได้ทางฝั่ง Spurs ก็จะได้ลุ้นเตะมุมมาทางฝั่ง Man United ลูกชอจะเปิดเข้าไป ลูกชอเล่นสั้นกับบรูโน่บรูโน่จะฝ่าซนลูกนี้ ไม่ผ่านโซโนมินะ แต่บอลยังออกหลังได้เตะมุมมาต่อเนื่องนะ Man United ลูกชอเปิดเข้ามา แต่ก็สั้นไปแล้วก็ Spurs ฉกฉวยเก็บมาได้โซนมิน ยอริสเล่นสั้นกับไดเออร์รีบยาวลูกนี้จะพลาดหรือเปล่าแล้วเป็นบอลของแมนยู โรนัลโด พิงแล้วพลิกเข้ากรอบเขตโทษ โรนัลโดลูกนี้ ก็ยังได้เตะมุมมาทางฝั่ง Manchester United มาดูจังหวะการเซฟของฮิวโกโยริสอีกสักครั้งอะเซฟลูกยิงของโรนัลโดได้อะ สกอร์ยังคงศูนย์ศูนย์นะเกมนี้ ผ่านพ้นไปเกือบ ยี่สิบ นาทีของเกมแล้วอะ เป็นทางแมนยูได้เตะเตะมุมบ่อยครั้งอะมาอีกครั้งอะตอนนี้แมนยู จะเป็นลูกชอเปิดอีกครั้งอะ ลูกชอเปิดเข้ามา แล้วลูกนี้ ซัดเข้าไปตรงนี้โอ้โหแต่ว่า ผ่านไปได้แต่ว่ามีตัวรออยู่ตรงเส้นประตูสกัดออกไปได้ฮะ แล้วยังไม่รอดปลอดภัยแมนยูยิงนี่โอ้โหแต่ว่าก็เบิร์ดข้ามคานไปแล้วโอ้โหต้องบอกว่าจังหวะเมื่อสักครู่ปาดเสียวแล้วเดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกครั้งฮะลูกนี้ ได้ยิง เป็นจังหวะที่ข้ามคานไปฮะ แต่ลูกเมื่อก่อนหน้าสักครู่ก็ สกัดบนเส้นแล้วทางฝั่งผู้เล่น Spurs แต่ว่ายังรอดไปตอนนี้ยังศูนย์ศูนย์ เล่นมาต่อเอเมอร์สัน ยอริส เล่นกับเอเมอร์สัน โรเมโรกับเอเมอร์สัน สกิป ให้ไดเออร์เอาเริ่มขึ้นมา Spurs เอ็นดอมเบเล่ให้ซนฮึงมิน ซนฮึงมินพลิกล็อกมาให้ฮอยแบกถึงเคน ฮอยแบก เล่นกับเคน อ่าเป็นบอลของ Manchester United นะลูกชอไปที่เฟร็ด เฟร็ดเล่นกับซานโชย้อนไปที่เฟร็ดบรูโน่ ให้โรนัลโด โรนัลโดพาบอลมาแล้วไปที่กรีนวูดย้อนมาเอาครับบรูโน่คืนโรนัลโดสองคนนี้ประสานงานกันยอดเยี่ยมนะเกมวันนี้ส่งกันแล้วบรูโน่ยิงไกลลูกนี้โอ้โหเข้าไปด้วยนะเอาบรูโน่ เฟอร์นันด์ยิงให้ Manchester United ขึ้นนำไปก่อนเลยฮะ ได้เฮก่อนนะแฟนทีมเยือน ขึ้นนำไปก่อนแล้วแมนยูดูมาดูอีกครั้งฮะเป็นการประสานงานของบรูโน่กับโรนัลโดจริงฮะสองโปรตุเกส ยิงลูกนี้เข้าไปฮะ โดยเท้าซ้ายตะบันนอกกรอบเขตโทษแล้วยิงไกลฮะโอ้โหเข้ามุมนะหมดปัญญาที่ยอริสจะไปเซฟได้ฮะ หนึ่งศูนย์ ไปก่อนนะทีมเยือน ครองความได้เปรียบกันก่อนนะบรูโน่ฮะนาทีที่ยี่สิบแปดนะของเกมนี้ จัดให้ Manchester United ได้เฮนก่อนนะนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ Spurs ในฐานะเจ้าบ้านต้องเร่งรีบ กอบกอบกู้สถานการณ์กลับมา มูล่าย้อนไปเอเมอร์สัน ให้มูล่าต่อ มูล่ายังพาเข้ามุมมาลูกนี้เปิดติดอาเป็นโอกาสเตะมุมของเจ้าบ้านกันบ้างฮะ
These fans have to be patient. Could this be the equaliser?
ดูลูกยิงของบรูโน่อีกครั้งโอ้โหต้องบอกว่า สวยงามหยดย้อยจริงๆนะลูกนี้ Spurs จะได้เตะมุมเข้าไปฮะโดย ซนฮึงมินนะ สนเปิดเข้าไปลูกนี้ แล้วโขกได้เอาแต่ว่าบอลก็ข้ามคานล้นออกไปฮะเป็นโรเมโรว่าโขกเลยไป เดเคอามาที่ลูกชอ แม็กควายฮะ ย้อนไปที่เดเคอา วาลานมาที่ป็อกบา
Well, it's been a tight first half so far.
แมนยูเคาะครองบอลกันนะด้านหลังเอาแล้วไปได้ดีบรูโน่บังบอล
They can be more dynamic
ย้อนมาที่เฟร็ด
situations. They have the quality to turn this around.
ลูกชอไปที่ซานโชให้บรูโน่ โรนัลโดเก็บมา โรนัลโดจะลากกระชากต่อเนื่องแต่ต้อง ปาดไปด้านขวาก่อนนะ ย้อนมาที่วารานให้บรูโน่
They want to make this move count.
กรีนวูด แล้วเฟรดตรงนี้เกือบสุดเหยียดแต่ยังได้โรนัลโดแล้วไปที่ป็อกบา แมนยูครองบอลหนาแน่นนะตอนนี้ ครอบครองอยู่ฝ่ายเดียวในช่วงท้ายครึ่งแรกนะป็อกบาเอาลูกชิงนี้สวยแต่ว่า ไม่เข้าใจกันกับเพื่อนนะพลาดจังหวะสำคัญไป แล้วก็เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะ สกอร์ยังเป็นทีมเยือนนะนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะ ลูคัสมูล่าเล่นกับเอเมอร์สัน โอเลสันมาสวยอ่ะลูกนี้ไหลยาวให้ลูคัสมูล่าครับกระชากมาแล้วทางขวาลูกนี้ปะทะกับแม็กไกวยังเอาบอลเข้ามาตรงมุมก่อนนะไปที่เอเมอร์สันมาช่วย มูล่ากับเอเมอร์สัน ยาวกลับไปที่สกิป
But they're upping the pressure.
ฮอยเบียกเอาครับให้แฮร์รี่เคนยิงไกลกันบ้างติดบล็อกฮะ แมนยูก็โขกไว้ได้ฮะ บวกเสริมเพิ่มเติมทดกันไปสองนาทีครึ่งแรกบรูโน่ฮะ ซานโชกับโรนัลโดตัวช่วงท้ายเป็นการครองบอลของแมนยูน่าจะจบที่ตรงนี้ จะได้ประตูอีกลูกเลยหรือเปล่าฮะ คงจะยากสำหรับ Spurs ถ้ามาได้ช่วงนี้ Spurs ต้องรีบเคลียร์ออกมา เวลายังไม่หมดนะกรรมการยังไม่ให้โอกาส ยังให้โอกาสเราก็เป่าไปแล้วฮะ จบครึ่งแรกไปแล้วเกมนี้ เป็นทางฝั่งทีมเยือน Manchester United นะที่ เนี่ยโดยเขาคนนี้บรูโน่เฟอร์นันเดสนะมายิง หนึ่งศูนย์ กันก่อนนะที่สนามของ Spurs ด้วยฮะก็
Get the goal
ต้องแก้เกมมา Spurs ในครึ่งหลังต้องมาติดตามกันต่อก็เดี๋ยวไปพักครึ่งกันสักแป๊บเดียวฮะมาชมกันต่อเลยฮะ ขอแป๊บเดียวจริงๆนะมาต่อกันเลยนะไม่รีรอใดๆฮะ ครึ่งหลังเกมนี้เริ่มต้นขึ้นนะก็กับการแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบสอง ของเรานะ Tottenham Hotspur ปะทะ Manchester United นะตอนนี้เกมรายการเราเข้าสู่วีคที่ห้านะ ดูผลงานของทั้งคู่กันอีกสักรอบในส่งตารางคะแนนนะแข่งกันไปสี่วีคแล้วนะก็เป็น Spurs อยู่อันดับเจ็ดนะมีเจ็ดคะแนนนะส่วน Manchester United นะอยู่อันดับสิบสี่นะมีสี่คะแนนนะ
Space and time for the cross.
Moving the ball neatly enough, just looking for that
แมนยูได้ครองบอลมาแล้วเริ่มต้นครึ่งหลัง ป็อกบาเล่นกับเฟร็ด โรนัลโดชิงสวยให้บรูโน่ยิงติดบล็อก Spurs ก็ต้องรีบโอ้โหลูกนี้เกือบจะโดนโฉกจากเท้ายอริสรีบเคลียร์มาทัน โอ้ต้องบอกว่าวันนี้แมนยูครองบอลมากกว่าแล้วของบอลต่อเนื่องซานโชมาที่โรนัลโดโอ้ควายตรงนี้ให้บรูโน่โอ้โหลูกนี้เรียบร้อยเป็นลูกที่สองของเขาแล้ววันนี้บรูโน่เฟอร์นันด์เอาอีกลูกทำให้ Manchester United ก็ได้เปรียบเข้าไปใหญ่แล้ว หนีห่างไปสองลูกเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกสักครั้ง ลูกนี้ก็ไขว้มา ก็น่าจะเป็นการประสานงานของคู่เดิมอะ โปรตุกีสคอนเน็กชันนะ โรนัลโดให้บรูโน่จบสกอร์สวยงามเป็นลูกที่สองให้ Manchester United แล้ว นาทีที่ห้าสิบสามอะ สองศูนย์ ไปแล้ว Manchester United Spurs ต้องเร่งแก้สถานการณ์กันต่อไปฮะ แต่เป็นบอลของ Manchester United อีกแล้วตอนนี้ โรนัลโด
Well, United have certainly controlled the ball, as you can see.
ย้อนมาให้ซานโช
They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth their lead. Could get even better here.
ลูกชอมาทางมุมซ้ายแล้วย้อนมาให้เฟร็ด คืนลูกชอ Spurs แย่งบอลมาได้แล้วจะได้โต้กลับไปอะลูคัส มูล่ามาเองเลาะริมเส้นขวาไปเองมี เคนมาเติมให้ฮอยแบก เอ็นดอมเบเล่เล่นกับฮอยแบก ซนเฮงมิน เอาแล้วลูกนี้มาที่ฮอยแบกได้ จะหาช่องยิงเอาลูกนี้มาที่ซนเฮืองมินโอ้โหแต่ว่า
Well, his reflex
ติดเซฟ เด เค อาร์ ยัง
fantastic.
ช่วยแมนยู ไม่ให้โดนตีไข่แตกไว้ได้อะเกือบได้ประตูเหมือนกันนะเจ้าบ้านโดยซนเฮืองมินนะ แต่ก็จะได้ลุ้นเตะมุมมา Spurs แล้วก็จะเป็นเขาคนเดิมมาไปเปิดเองนะซนเฮืองมินเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะเกือบได้ประตู
Substitutes all in one fell swoop here for Tottenham.
มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันบ้างฮะ ส่งเดลี่ลี่ลงมาช่วยเหลือ โซมินเปิดเตะมุมเข้าไป แล้วโขมาตรงนี้ ยังเป็นบอลของ Spurs เริ่มจะ ได้ครองบอลกันบ้างครับ Spurs เอาแต่เสียบอลง่ายๆนะเอาละแมนยูได้บอลไปลินเดเลฟ ครองบอลมาทางซ้าย โรนัลโด ย้อนไปที่เฟร็ดบรูโน่ยกข้ามมาให้กรีนวูด เก็บได้สวย แล้วจะดันทุลังไปต่อแต่ไม่ผ่านนะเป็นบอลของ Spurs ซนนึงมินให้เดลี่ลี่ไปที่เลกิลอน เลกิลอนยังลากกระชากล้อเล็มเส้นซ้ายไป มาให้เดลี่ลี่ กลับมาก่อน แล้วย้อนไปที่ไดเออร์ โลเซลโซให้เคน เอาพี่ฮอยแบกเข้ากลางสนามแล้วยิงไกลลูกนี้โหติดบล็อกลินเดเลฟนะยังส่งบอลไปสู่กรอบประตูไม่ได้นะทั้งฝั่งเจ้าบ้าน แล้วทีมเยือนมาอีกแล้วฮะโรนัลโด ซานโชรถทางซ้ายโล่งๆฮะแล้วก็ไหลให้ลูกชอครับลูกชอมาแล้วโล่งๆทางซ้ายวิ่งเข้ามุมแล้วหักเข้ามาข้างในโอ้โหแต่ว่าแรงไปหน่อยฮะแล้วก็ไม่มีเพื่อนมาโฉบไปเลยฮะด้านหน้า ก็ตั้งเตะไปฮะสำหรับ Spurs เดี๋ยวเรามาดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะใน week ที่แล้วนะ week ที่สี่นะ Spurs บุกไปชนะอินเตอร์มิลานมาได้ หนึ่งศูนย์ นะผลงานยอดเยี่ยมจริงฮะ ส่วน Manchester United ก็ผลงานยอดเยี่ยมเช่นกันนะเปิดบ้านถล่มเซี่ยงไฮ้พอร์ตมา ห้า ประตูต่อศูนย์นะ ก็ผลงานดีมาทั้งคู่นะแต่ว่าในเกมวันนี้ก็เป็นทางฝั่งแมนยูที่ดีกว่า เลกิลอนให้เดลี่ลี่ เลกิลอนมาต่อทาง ด้านซ้ายอะ ปะทะกับแรชฟอร์ด แฮร์รี่เคน สับขาเอาแล้วฝากเข้าไปแล้วเคนยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะ Spurs ตีไข่แตกมาได้โหลูกนี้สุดสวยจริงฮะโดย เขาคนนี้แฮร์รี่เคนนะโหต้องบอกว่าเป็นประตูสำคัญของเกมนี้เลยฮะ Spurs น่าจะมีแรงฮึดกลับมาได้ฮะเดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกครั้งฮะแฮร์รี่เคนสับขาหลอกแล้วลุย
He's going to be under pressure, but he shows
แหวก ไปเองฮะแล้วได้จบลูกนี้ยิง ผ่านหน้า เด เค อาร์ เข้าไปเลยฮะ ลูกมันหุบๆย้อยๆสวยงามจริงฮะสมกับ ความคมกริบ ที่กับเขาที่เป็น ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษนะแฮร์รี่เคน หนึ่งศูนย์เอ่อหนึ่งสองไปแล้วแฮร์รี่เคนนาทีที่เจ็ดสิบสามโหไล่มาแล้วไม่แน่นะเกมนี้ ต้องมาติดตามให้จบเกมนะมาดูนะว่า สุดท้ายแล้ว ฝั่งไหนจะได้แต้ม ได้คะแนนไปนะ
Hanging on to the ball in this fashion.
แมนยูของบอลเริ่มต้นมาแล้วป็อกบาให้บรูโน่
fifteen minutes left.
บรูโน่ย้อนไปที่เฟร็ดบรูโน่เอายาวให้ซานโช เฟร็ดมาตามตามเก็บฮะซานโชได้ต่อ ซานโชไปแล้วทางมุมซ้ายเอาซานโชปะทะกับเอเมอร์สันซานโชเข้ามุมแล้วล็อกแล้วยกกลับมาให้ลูกชอ ชอฟาดกันมาให้เฟร็ด หาเข้าในให้แรชฟอร์ดนะ แรชฟอร์ดโยกเลื้อยไปมา บูโน่หมุนมาหมุนไปแต่ว่าโดนแย่งมาเอาแล้ว Spurs ได้บอลเอาแล้วแฮร์รี่เคนลุยมาแล้วลูกนี้โซนมินโอ้โหโซนมินเติมมาสวยอาร์โซนมินวิ่งลุยเลื้อยมาแล้วทางซ้ายกระชากจะปะทะกับฟานบิซาก้าย้อนมาก่อนให้เรกิลอน กิลอนเอาไปที่โลเซลโซ โซโอ้โหลูกนี้ช่องสวยให้แฮร์รี่เคนเข้ากรอบเขตโทษแล้วปาเข้าในโหลูกนี้ทำได้ดี Manchester United นะสกัดไว้ได้ก่อนนะ เอาแล้วจะได้โต้กลับไปด้วยนะซันโชได้บอลมา เฟร็ดให้บูโน่คริสเตียโนโรนัลโดยาวมาให้เห็นแรชฟอร์ดมาทางขวาแล้วเก็บได้งามอะ แล้วกระชากเข้าในแรชฟอร์ดโอ้โหลูกนี้โดนสกัดบอล โอ้แต่ว่าเป็นฟาวล์ด้วยฮะกรรมการเป่านกหวีดนะแล้วแมนยู จะเล่นเร็วหรือเปล่าแต่เลือกที่จะเป็นฟรีคิกมาบรูโน่จะเปิดเข้ามา หรือจะเป็นป็อกบา หลอกกันแล้วเป็นป็อกบายิงเลยนิวแต่ว่ามันไกลไปหน่อยฮะก็ รับไว้ได้ฮะ แล้วมาดูผลโปรแกรมแมตช์หน้ากันสักหน่อยนะใน week ที่หกนะ week ต่อไปนะ Spurs จะไปเยือนเซบีย่าส่วน Manchester United มีเกมหนักรออยู่แล้วก็จะกลับไปเล่นที่บ้านต้อนรับเชลซีติดตามกันให้ได้นะกับการแข่งขัน พี พี Premier League ของเราฮะ
Maybe two.
โอ้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าใกล้หมดเวลาเต็มที่แล้วแมนยูถ่วงเวลาสุดๆแล้วเดเคอา คลองบอลไปจงมุมแล้วก็เปิดออกมาแล้ว มาดูนะว่า Spurs จะตีเสมอได้หรือไม่ฮะเวลาใกล้หมดแล้ว แฮร์รี่เคน ไปที่ เบิร์กไว เบิร์กไวกระชาก เข้ามาแล้วแล้วเบิร์กไวลูกนี้จะหาทางเปิดเข้าไปย้อนมาให้เอเมอร์สันทดเจ็บสี่นาทีแล้วเปิดมาลูกนี้โหโขกมาให้พ้นทางก่อนนะ Manchester United แต่ Spurs ยังได้ลุยโอ้โหแล้วลูกนี้มาสวยเบิร์กไวยังไงเข้ากรอบเขตโทษเลื้อยเลาะเข้ามา เอเมอร์สัน แหวกมาแล้วอ่ะเขากรอบเขตโทษแล้วลูกนี้ยังไงหาทางจะเปิดเข้ามาแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหล้มลงไปแต่ว่ากรรมการเฉยๆอ่ะ อ่ะแล้วแมนยูจะได้โต้กลับไปโหแล้วก็เวลาหมดแล้วด้วยฮะอีกหนึ่งนาทีฮะ แล้วก็เป็นการครอบครองของแรชฟอร์ดด้วยโหน่ะจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้แรชฟอร์ดล็อกเข้าในแล้วเปิดไปที่ซานโชจะได้อีกประตูหรือเปล่าแมนยู แรชฟอร์ดลูกนี้เอายิงติดบล็อกเอาแล้ว Spurs เป็นซนฮึงมินมาเก็บ เลกิลอนแล้วก็นั่นแหละกรรมการเป่านกหวีดจบเกมนี้ไปแล้วก็เป็นสกอร์ตามที่เห็นเลยนะ Manchester United นะบุกมาชนะ Tottenham Hotspur สองประตูต่อหนึ่งฮะ ก็ได้สามแต้มไปเติมในตารางคะแนนนะทางฝั่งทีมเยือน ส่วนเจ้าบ้านก็ไร้แต้มไปในเกมวันนี้
Well, he looked a top-class player today.
ก็ตามนี้เกมนี้ Tottenham Hotspur หนึ่งนะ Manchester United สองนะเดี๋ยวไปชมอะไรทำประตูทั้งสามลูกสวยๆกันนะในช่วงท้ายฮะสำหรับผมก็ล่ำลาไปก่อนพบกันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปฮะสวัสดีครับ
And back with Bruno Fernandes. In it goes! Well, the pressure has been mounting, and now they have the lead. Real chance. And he scored not once, but twice. They simply cannot stop him. And no wonder he's enjoying himself. Son. Oh, good use of the ball. Oh, it's in! We cannot declare this contest over. They still believe.